รายการต่อไปนี้ เป็นรายการที่มีบริการเสียงบรรยายภาพ ท่านสามารถเลือกรับฟังได้ที่ช่องเสียงบรรยายภาพ จากเครื่องรับโทรทัศน์ในระบบดิจิทัล รายการต่อไปนี้ เป็นรายการที่มีบริการคำบรรยายแทนเสียง ท่านสามารถเลือกเปิดและปิดคำบรรยายแทนเสียงได้ จากเครื่องรับโทรทัศน์ในระบบดิจิทัล
ปลาเก๋า1กิโลกรัม5ขีด หอยนางรม1กิโลกรัม800กรัม ปูนาหนัก17ขีด เห็ดถอบหนัก1,200กรัม สิ่งไหนที่หนักน้อยที่สุด โอ้ย นี่มันโจทย์เรียกความเนี่ย งงมาก ให้กระตึงสอนดีกว่า อ่ะ ส่งอะไรมาพอดีเนี่ย
ฮันแน่ รู้ทันนะคะ จะโยนงานสอนการบ้านหลานมาให้กระตึงใช่ไหม Sorry จ้า เย็นนี้มีทำงานกิจกรรมที่มหาลัยแล้ว กลับดึกจ้ะ bye อ่ะ งองละสิ อย่าทำหน้าอย่างนั้นสิคะ เดี๋ยวจะแก่ไวนะ
เฮ้ย รู้ได้ไงเนี่ย ว่าจะให้สอนการบ้านให้หลานตัวแสบ งงสิครับ งงอ่ะ
สุภาษิตคำปัง ๆ คำดังอินเทรนด์
สวัสดีค่ะพี่แฟรงค์สอนการบ้านหลานหรือยังคะ
ฮะอาจารย์รู้ได้ไงครับเนี่ย
งองงองละสิ
ก็งงสิครับทำไมทุกคนเนี่ยรู้ว่าผมกำลังสอนการบ้านให้หลานตัวแสบอยู่ครับ
ก็หลานพี่แฟรงค์มาขอให้ครูสอนการบ้านจนเสร็จไปแล้วค่ะเขาบอกว่าเห็นหน้าอาแฟรงค์เมื่อวานตอนอ่านโจทย์เลขแล้วไม่น่ารอดอาแฟรงค์งงมากแม่เนี่ยหลานพี่แฟรงค์พูดอย่างนี้เลยนะคะ
โห เจ้าหลานตัวแสบ แต่ยังไงต้องขอขอบคุณอาจารย์หยกด้วยนะครับที่ช่วยสอนการบ้านให้กับหลานผมตอนนี้ผมค่อยหายงองสักทีครับ
และคำดังอินเทรนด์ของเราในวันนี้ก็คือคำว่างองที่พี่แฟรงค์ออกอาการตั้งแต่สอนการบ้านหลานนั่นแหละค่ะ ครูก็เข้าใจคำนี้นะคะแต่ไม่รู้ว่าจะตรงกับที่พี่แฟรงค์กับวัยรุ่นสมัยนี้เขาใช้กันหรือเปล่าค่ะ
ไม่เคยค่ะ
ไม่เคยครับ
ทำตัวไร้สาระเหรอคะ
ไม่รู้เลยครับ
งอหรือเปล่าคะ งองอ
สรุปว่าคำว่างองก็คืออาการงงนั่นเองนะคะแต่ว่าเติมสระอเข้าไปให้เสียงยาวขึ้นให้ได้อารมณ์มากขึ้นให้กวนอารมณ์มากขึ้นอย่างนั้นใช่ไหมคะ
ใช่แล้วครับอาจารย์หยก การเป็นวัยรุ่นเนี่ยมันลำบากพูดปกติมันก็จะไม่อินเทรนด์ ต้องเพิ่มเข้าหรือว่าต้องตัดออกให้ภาษามันงงๆไงครับ
อ้าวถือเป็นความสนุกของภาษานะคะแบบนี้ครูชอบค่ะแต่กับบางคำครูเองก็ถึงกับงงนะคะว่ามันเพี้ยนมาจากคำเดิมขนาดนี้ได้ยังไงก็ไม่เป็นไรค่ะต้องค่อยๆศึกษาคำวัยรุ่นกันไปเพราะว่าจริงๆใจครูก็ยังวัยรุ่นอยู่เลยค่ะ
เดี๋ยวว่าจะใจวัยรุ่นเลยครับหน้าอาจารย์หยกเนี่ยก็ยังวัยรุ่นอยู่ครับ เนี่ยหลายๆคนก็คิดว่าผมเนี่ยหน้าแก่กว่าอาจารย์หยกอีกนะครับพูดอย่างเงี้ยผมก็งงสิครับเอ๊ะ ชักสงสัยแล้วครับอาจารย์หยกว่าคำว่างองเนี่ยจะใช้กับสำนวนสุภาษิตคำไหนได้บ้างล่ะครับ
มีสิคะ แล้วก็เป็นสำนวนที่มีความหมายตรงกันเลยค่ะ คือสำนวนคำว่างงเป็นไก่ตาแตกไงคะ สำนวนงงเป็นไก่ตาแตกหมายถึงมึนงงมากจนทำอะไรไม่ถูก หรืองงจนคิดอะไรไม่ออก โดยที่มาของสำนวนนี้มาจากการชนไก่ เมื่อไก่ตีกันแล้วพลาดโดนอีกฝ่ายตีที่ตาจนบาดเจ็บ ไก่จะมองอะไรไม่เห็น จึงทำให้เกิดอาการมึนงง และไม่สามารถป้องกันตัวเองได้ค่ะ สำนวนงงเป็นไก่ตาแตกก็คืออาการมึนงงจนคิดอะไรไม่ออกทำอะไรไม่ถูก เหมือนกับไก่ที่เสียดวงตาไปขณะต่อสู้นั่นเองค่ะ ดังนั้นคำว่างองและงงเป็นไก่ตาแตก ก็คืออาการมึนงง ต่างกันที่งงเป็นไก่ตาแตกจะใช้กับอาการงงมากๆ ส่วนงองจะใช้กับความงงระดับไหนก็ได้ค่ะ หากงองมากก็เติมคำขยายเข้าไป เช่น งองมาก งองที่สุด เป็นต้นค่ะ
แบบนี้แฟรงค์ค่อยหายงองสักทีครับ
ยินดีด้วยนะคะ เพราะปกติครูเห็นพี่แฟรงค์งงตลอดเวลาเลยค่ะ
แหมอาจารย์หยก อย่าเอาความจริงมาพูดแบบนี้สิครับ
แหมก็ได้ค่ะ ถ้าอย่างนั้นในเมื่อวันนี้เราฟังคำดังอินเทรนด์ไปแล้ว เรามาเล่นเกมสนุกๆต่อกันดีกว่านะคะ ครูมีภาพปริศนาให้ทายว่าตรงกับสำนวนสุภาษิตคำว่าอะไร ถ้าพร้อมแล้วไปชมภาพกันเลยค่ะ
อย่าเพิ่งงงกับภาพปริศนาของเรานะครับใครทราบคำตอบแล้วก็ส่งกันมาได้ที่ Facebook Fanpage ของเราได้เลยนะครับหรือว่าใครมีสุภาษิตคำปังๆคำดังอินเทรนด์ใหม่ๆก็สามารถส่งกันมาได้เช่นเดียวกันครับพบกันใหม่ในครั้งหน้าครับสำหรับวันนี้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ